อีกระติก มึงอย่า เถียงคำไม่ตกฟากอี มึงมีความรักเพื่อนไหมมึงมีความจริงใจต่อเพื่อนไหมอีกระติกฮะนี่ มึง กูจะเตะมึงให้มึงกลิ้งกระเด็นไปเลย เหมือนกับเพื่อนมึงอะ ที่มันตกลงไปในน้ำอะ แล้วมึงก็ตะโกนเรียกอะฮะอีกระติกอีโง่ อีควายอีสารเลว เขาดีกับมึงขนาดนี้มึงยังเนรคุณ ฮะ เพื่อนอย่างมึงอะ จะเรียกว่าเพื่อนอะไร คบไม่ได้ นางงูพิษ อีสารพิษ อีสารเลวมึง นี่ ฮะ จำไว้นะอีกระติก คนไหนดีกับเราเราต้องดีอย่าเนรคุณอย่าเถียงคำไม่ตกฟาก รู้จักสัมมาคารวะผู้ใหญ่ อีโง่อีควายสมองหมาปัญญาควายเถียงคำไม่ตกฟาก รู้จักบีบน้ำตาไหม โกหก โกหกแบบโง่ๆด้วยอีควาย